ครับ 5 4 3 2
ปัญหาที่โยมว่ามาเนี้ยมันมีหลายปัญหา ซ้อนเนื่องกันอยู่ ปัญหาที่หนึ่งก็คือว่าเมื่อเขามาแสดงท่าทีอากัปกิริยาไม่ถูกใจเราพูดไม่ถูกใจไม่พูดสิ่งที่อยากฟังพูดสิ่งที่เราอยากฟังด้วยน้ำเสียงไม่พอใจหรือไม่ตรงกับใจเราทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่พอใจขึ้นไม่ถูกใจไม่ได้ดังใจใจเราก็หงุดหงิดขุ่นเคืองไอ้นี่ปัญหาที่หนึ่ง ปัญหาที่สองคือเมื่อใจเราขุ่นเคืองเราก็เลยโต้ตอบแสดงอาการคำพูดหรือบางทีแม้แต่ไม่ใช่คำพูดแต่เป็นกริยาอาการสีหน้าแววตาที่ไม่พอใจออกไป นี่เป็นปัญหาที่สอง ส่วนปัญหาที่สามคือเมื่อเราทำอย่างนั้นไปแล้วเรามานั่งนึกทีหลังนึกขึ้นมาได้ก็รู้สึกเสียใจรู้สึกไม่พอใจโกรธเคืองตัวเองอยากจะย้อนกลับไปแก้ไขอดีต สามปัญหาเนี้ย ทั้งหมดมันแก้ด้วยเรื่องเดียวก็คือมีสติ มีสติอย่างไร อันที่หนึ่งก็คือว่าถ้าเราเห็นอาการที่ไม่พอใจได้ยินคำพูดที่ไม่พอใจเมื่อเรามีสติขึ้น เราก็จะใช้ปัญญาพิจารณาว่าถ้าเราโกรธเคืองไปแล้วผลดีผลเสียเป็นอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นในระยะยาวจะเกิดผลอย่างไรต่อเขาเกิดผลอย่างไรต่อเรา พูดอะไรไปแล้วจะเกิดผลดีผลเสียยังไง เมื่อเราเห็นความจริงอย่างนี้เข้าใจความจริงอย่างนี้เราก็ชั่งใจว่าแล้วถ้าอย่างนั้นเราควรจะโกรธเขาไหมนี่คือการทำงานของจิตใจที่จะต้องเกิดขึ้นในขณะที่กระทบกับ สิ่งที่เข้ามาทางหูทางตาของเรา สภาวะอย่างนี้คือการมีสติ แล้วก็ใช้ปัญญาในการพิจารณาเหตุการณ์ตรงนั้น ปัญหาที่สองก็เช่นเดียวกันเมื่อเราโกรธเคืองแม้จะโกรธเคืองขึ้นแล้วไม่รู้เท่าทันในขณะที่โกรธเคือง แต่พอโกรธแล้วมีสติขึ้นมาทันอย่างน้อยก็จะยับยั้งชั่งใจว่า โกรธก็จริงในใจนะแต่ไม่พูดออกไปดีกว่าเพราะถ้าพูดไปแล้วจะเกิดผลเสียทั้งต่อเขาและเราในระยะยาวอย่างไร ก็คือกระบวนการเดียวกันคือมีสติรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและใช้ปัญญาพิจารณาดูเหตุดูผลของสิ่งที่จะตามมา แม้ในปัญหาที่3ก็เหมือนกันเมื่อเราระลึกนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เราเคยทำเคยพูดเคยทำอะไรอะไร ทั้งในใจเราเองและต่อคนอื่น แล้วก็รู้สึกไม่พอใจตัวเองขึ้นมา สิ่งที่จะแก้ได้ก็ต้องมีสติไปรู้อาการตรงนั้นว่าภาพที่นึกขึ้นเหตุการณ์ที่นึกขึ้นมานั้นมันก็ผ่านล่วงเลยไปแล้วเราจะมานั่งเสียใจก็ป่วยการเราจะย้อนกลับไปแก้ไขก็ไม่ได้เราควรจะนั่งทำ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยให้ดีที่สุดระมัดระวังจากปัจจุบันไปข้างหน้าให้ดีที่สุด และจะดีกว่านั้นถ้าเราเห็นความจริงว่าทั้งหมดของเรื่องเนี่ยมันเกิดจากการที่เราขาดสติขาดสัมปชัญญะคือตัวปัญญาที่จะทำงานในขณะที่เหตุการณ์ตรงหน้าเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแทนที่จะไปรอแก้ปัญหาในแต่ละคราวแต่ละคราวที่ปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องมาเสริมทักษะ เติมต้นทุนในชีวิตคือฝึกสติ ตั้งแต่สถานการณ์ง่ายๆนั่งอยู่กับตัวเองก็ฝึกสติรู้เนื้อรู้ตัว ไม่ว่าจะทำอะไรอะไรก็ฝึกที่จะรู้เนื้อรู้ตัวกับตัวเองใช้สติปัญญาพิจารณาเป็นประจำ ไม่ว่าเราได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกตอนเช้าก็มีสติไม่เผลอใจที่จะปล่อยให้ความขี้เกียจครอบงำเอาปัญญาพิจารณาว่าควรทำอะไร เมื่อจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็ฝึกสติว่าเราหยิบขึ้นมาเพื่ออะไรเราควรจะกดดูอะไรไม่ควรกดดูอะไร เมื่อเราจะพูดอะไรกับใครเมื่อเราจะฟังอะไรจากใครก็มีสติในการที่จะรับฟังเมื่อสิ่งที่ถูกต้องถูกใจเกิดขึ้นแก่เราก็รับรู้ตามนั้นไม่ไปยึดติดไม่ไปถือมั่นไม่ไปมั่นหมายว่ามันจะต้องดีอย่างนั้นตลอดไปแม้เมื่อสิ่งที่เป็นทุกข์ไม่พอใจไม่ถูกใจเกิดขึ้นก็ไม่ปล่อยให้ความโกรธหงุดหงิด มายึดครองจิตใจของเรา จะเห็นว่ากระบวนการฝึกอย่างนี้แท้จริงแล้วมันก็ต้องเกิดขึ้นทุกขณะของชีวิต เมื่อไหร่ทำได้ดีปัญหาก็เกิดน้อยเมื่อไหร่ที่เผลอขาดสติมากปัญหาก็จะตามมา ยิ่งเราฝึกได้มากเท่าไหร่ปัญหาก็น้อยลงเท่านั้น อย่าเพิ่งไปโกรธโทษตัวเองที่ยังฝึกไม่ได้แต่เรามาตั้งใจฝึกจากวันนี้ไปข้างหน้าให้ดีขึ้น เรียนรู้จากอดีตแล้วทำปัจจุบัน ให้ดีที่สุดข้างหน้าอนาคตปัญหาก็จะน้อยลงขออนุโมทนาเจริญพร